สวัสดีครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำกีตาร์ Nasorn โมเดลรุ่น NS1 นะครับจากค่าย Kazuki รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ผมสั่งผลิตเองนะครับซึ่งเป็นสเปคพิเศษนะครับสำหรับสเปคนี้นะครับก็จะเป็น Top Solid Sitka Spruce นะครับแล้วก็ไม้ข้างไม้หลังก็จะเป็น Indian Rosewood นะครับเป็น Laminate Layer นะครับแล้วก็ Fingerboard นี่ก็จะเป็น Rosewood Bridge ก็จะเป็น Rosewood นะครับหมุดพิณเป็นไม้ Rosewood เหมือนกันนะครับ Nut Saddle เป็นกระดูกแล้วก็ Headplate เป็น Custom แบบพิเศษนะครับ รุ่นนี้จะมีแค่ สิบ ตัวเท่านั้นนะครับสำหรับกีตาร์ Kazuki รุ่น NS2 นะครับเป็น custom พิเศษสำหรับ headplate ที่เป็นงานฝีมือนะครับ ก็คืองานแฮนด์เมดอันนี้ผมทำเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับก็นำมา present แค่ สิบ ตัวเท่านั้นนะครับสำหรับคนที่สนใจกีตาร์รุ่นนี้นะครับคุณภาพดีเสียงดีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากที่ผมเล่นให้ดูเป็นตัวอย่าง ตอบโจทย์การเล่นในทุกสไตล์เลยนะครับ ทั้ง fingerstyle โซโล่ตีคอร์ดเกาคอร์ดหรือจะเล่น percussive ก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับที่ผมสั่งผลิตก็จะเป็น armrest ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นทรง จี เอ Cutaway เอาละครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อรับข้อมูลด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ จองกันมาได้เลยนะครับ รุ่นนี้เป็นกีตาร์ custom นะครับในส่วนของ Head Plate นั่นเอง เพราะฉะนั้นจะรับเป็น Pre-order นะครับ จะมีจำนวนจำกัดแค่ สิบ ตัวเท่านั้นสำหรับคนที่สนใจแล้วก็เป็นแฟนคลับของ Nasorn หรือว่าอยากได้กีตาร์ตัวนี้เอาไปสะสม หรือว่าอยากได้เป็นเจ้าของนะครับในราคาพิเศษนะครับ ตัวนี้ผมให้ราคาพิเศษกันไปเลยนะครับสำหรับสมาชิกแล้วก็ผู้ติดตามนะครับที่อยากได้ตัวนี้ไปครอบครองนะครับในราคาที่ป แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ของแถมก็จะมี pick กีตาร์นะครับ แล้วก็ capo สุดพรีเมียมนะครับที่ผมสั่งผลิตเป็นโลโก้ของ Nasorn เองเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี backpack หรือว่ามีกระเป๋าแถมให้นั่นเอง เอาละครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับ ข้อมูลผมให้ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ อีกสิบตัวเท่านั้นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับสำหรับเอาไว้สะสมหรือว่าเอาไว้ฝึกเล่นพัฒนาทักษะและฝีมือได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแต่เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ